Rattana JanssonSweden family จ้า เห็ดเพิงจ้ะเห็ดคออยู่ว่าน นี่อู้ ดอกใหญ่ๆจ้ะ ลูกสาวลูกสายจ้า เก็บเห็ดคออยู่วันจ้ะ เก็บไว้ เอฟ ซี มึงดูลูกเออ เออ มาเก็บเห็ดซอยแม่จ้ะ ย่างเก็บเห็ด แม่กับลูกย่างเก็บเห็ดจ้ะ สาวเอดิตอยู่บ้านกับเอ็นละลักเซียน เห็ดอีหยัง ดูดิเห็ดอีหยัง โอ้นี่เด้ เห็ด โอ้เห็ดมันแห้งไปแล้วเนาะ มาสา เอ้เห็ดมูนี่อันเนี้ยนะจ๊ะ เก็บไปขายบ่ได้เขาก็เก็บกินละจ้ะ เก็บไปกิน ไม่เก็บเห็ดลูก น้องกันเนี่ย ได้จำนะตอนมันปีนว่าได้ว่าได้ทายจ้ะ เอ้อายกับน้อง สิลงจังไดล่ะลูกถลาลงหบเหรอ เออ <laughs> ปสิติดเด้อขาหักเด้อ เอา เอา เอาลุ่มปลาลงมา เออ นั่งแม่ลูกนั่งถลาคือยังสไลด์ลื่นเออ ฮบอย่างเงี้ย หนึ่งสอง เออ หนึ่งสอง เฮ็ดจะพูด เก็บลูก อ่ะเก็บอีละพูดนี่พูดนี่ เก็บ เออ แม่ก็สิเก็บคือกัน โอ้เก็บเอาโลลูกเก็บเอาเบิด
Oskar, du tog inte från där bakom.
So silly.
นี่แม่ก็ไปอันนั้นแต่งเอา เก็บเอาหมดเลยลูกเก็บเอาหมดนั่นแหละ
För att de är lite så. Mamma och pappa, Oskar, duckar inte.
อืม เออไม่เป็นไร
Jag plockar ju visst.
เออเอาเก็บให้หมดเลยตรงนั้นแหละเก็บให้หมดเดี๋ยวแม่ก็ตัดเอาทำไปแกง มันก็กินได้ นี่จ้ะ พูด มันแอบ แอบมุสะ ฮะ สิเห็นบ่ มันแอบมุสะจังสิ มุนอุ้ยปุ้ยเลยจ้ะ อืม พูด
No need to hurry. No need to hurry.
เขาเจ้าเห็ดอีหยัง
I said no need to hurry.
อืมเก็บเอาหมดเลยลูกแม่แม่จะไปตัดเอา เอากรรไกรหนีบเอา
Like me.
อืม อืมมุสะเนี่ยนะจ๊ะ อืม หรอ แอบมุสะ มันแอบอยู่มุสะนะคะ อืม เก็บเห็ดกับลูก อันนี้ไม่จักดอกสามดอก นี่หลายอยู่ลูกพี่ พูดพูดนะ เวลาเหยียบแล้วลูกนั่น นี่นี่นี่ เดินมานี่นั่นเห็นไหมดอกเหลืองๆน้อยเหยียบนะเนาะเออนั่นแหละ
Ellen the Stupid.
There's no nice.
มากับลูกชาย
Always walking on the
มากับลูกชายลูกสาวหมานจ้ะหมานเห็ด
Oh, what do they call that?
หมานเห็ด
Yeah, exactly.
เก็บเห็ดใส่แม่ เก็บเห็ด โอ้แม่ก็นึกว่ามันบ่มีอยู่นี่เปิดออกมา มีอยู่แต่ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย ใส่เสื้อแขนสั้นได้ลูกสาว เพิ่นฮ้อนจ้ะมันฮ้อน มันเอา ปิดไว้นะ นี่อยู่นี่ แม่ก็นึกว่ามัน บ่มีอืมผู้ไหนอีหล่ะอยู่ใต้มุสะนั่นหรอกเปิดมุสะออกค่อยๆเปิด อืม อืมเปิดออกลูกเออเก็บ อืม นี่หลายอยู่เด้อค่ะมากับลูกชายลูกสาวจะหมานเห็ด ก็ยีเต็มกับคู่แหละ เอาไปขายได้หลายบาทจ้ะ เมื่อนั้นก็ไปขาย มาแล้วบ่ลูก อ๋อโอเค แล้วจ้ากันนี่สิย่างไปเก็บเห็ดต่อ นี่จ้าเมืองพูดมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้าเอ้า อืม
Wanna be my friend.
อืม ดอกใหญ่ๆจ้า โทนนะ อืมดอกใหญ่
The
แจกดอก
Sunday.
อืม อืม มาแอบอยู่นี่ติ แอบกับบ่พ้นสายตาดอกจะแนมเห็นอยู่ เออเพราะว่ามันเหลืองเหลืองจ้า อืม ใหญ่จ้ะเนี่ย อืม
So it feels like
อืม อืม
sometimes
เขาไปทำความสะอาดเอา
Den var ju så in.
นี่จะเห็ด นี่ก็เห็ดจ้ะ ลูกไส้ก็เก็บ
Can we see this every day or something?
อืม ลูกไส้เก็บเห็ดจ้ะ นี่ดอก เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดเด้อจ้า เห็ดมันก็แอบ
Just like
ลูกสาวมันก็หิวถัง ถังเห็ด อืม อืม อืมไปลูกหิวไปพุ่นเฮา งาน เกือบเต็มก็คุจ้ะ เห็ดผึ่ง ในถุงลูกชาย แม่เฮ้ มันนี่ก็สิกลับบ้านจ้ะพาลูกชายกลับ ลูกสาว ลูกชายกลับบ้านก่อนเด้อจ้าเดินกลับบ้านก่อนจ้ะ
I like only one.
อืม
Huh.
อืม สีแดง
Mm.
เห็ดผึ่งสีแดง งานกลับบ้านจ้ะ เห็ดเก็บแล้วเรียบร้อย กลับบ้านก่อน งานได้สิลม
Du måste ju ändra den också. Vad gör du? Men du!
นะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ติดตาม Rattana กับลูกๆในด้วยจ้าลูกสาวเอลินเอ็นละอักเซนเอียดิดโอสกัดจ้าเก็บเห็ดซอยแม่จ้า บ๊ายบายค่ะ